ครับสวัสดีครับพี่พี่เพื่อนๆวันนี้มีนิมิตใหม่ที่ดีเอาบุญมาฝากอีกแล้วนะครับ พิธีหล่อพระ ประธานโบสถ์นะครับวัดกกตำบลบ้านใหม่ อำเภอเมืองจังหวัด ปทุมธานีนะครับผมพี่พี่เพื่อนๆวันนี้ หล่อพระองค์ใหญ่ทีเดียวครับ กิจกรรม ของวัดกกนะครับหล่อพระประธานโบสถ์ หรือวิหาร ร่วมบุญร่วมกุศลไปพร้อมกันนะครับสาธุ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  กิจกรรมงานช่างก็คือบริษัทไฟอาร์ตคุณสมนหงมณีนะครับ เป็นผู้ดำเนินงาน งานนี้หล่อพระองค์ใหญ่ทีเดียวครับอนุโมทนาร่วมกันนะครับผมสาธุสาธุสาธุ
มาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สัพเพ กาเม จรูเป คิริสิหรตเต จันตลิเท วิมา เน ทีเประเท จักขาเม ตรวนาคหะเน เค หะวัตุ หิ เอ เต ภุมมาจายันตุเทวาชรทัลวิสเม ยะขาคันธพนา ภา ติทัตตา
ครับขณะนี้พ่อพราหมณ์ก็กำลัง
วรวย
เบิกเลิกหรือขอขมา เจ้าที่พระกรุงพลีพระชัยมงคลหรือ เทวดาฟ้าดินสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดิน หรือแม่นางธรณีแม่คงคาแม่พระคงคานะครับ เพื่อเป็นพุทธคุณธรรมคุณ สาธุสาธุสาธุอนุโมทนาร่วมกันนะครับ
อนุรักขันตุอาโรค เยนะสุเข นะจา ปัจฉิมจามิงวิรูปโคจมหาราชา ทิสาภาเทเตปิตุมาเห อนุรักขันตุอาโรคเยนะสุเข นะจา
ครับขณะนี้ช่างก็ได้โหมไฟขึ้นตามลำดับนะครับ เวลานั้นใกล้เข้ามาทุกขณะทุกขณะนะครับผม ตอนนี้ พระนุเถรานุเถระก็ได้เดินทางมาถึงสถานที่งานบุญ พิธีหล่อพระวัดกกแล้วนะครับผม ชมไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาสาธุสาธุสาธุไปด้วยกันครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆบางช่วงบางตอนไทยอาจจะไม่ได้บรรยายไปตามเนื้อคลิปนะครับเพราะเป็นพิธีมงคล พิธีเททองหล่อพระพระประธานนะครับพระวิหารอุโบสถวัดกกนะครับ สาธุสาธุครับสาธุร่วมกันนะครับ ครับพี่ๆเพื่อนๆขณะนี้พิธีอันมงคลเลิก เวลานั้นก็มาถึงแล้วครับ จะได้เททองลงในแม่พิมพ์องค์พระพร้อมๆกันนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆพิธีการเททองนั้นเริ่มขึ้นแล้วครับเวลานั้นเข้ามาถึงแล้วครับ ฝ่ายช่างได้เตรียมการเอาน้ำทองเพื่อจะเทลงแม่พิมพ์พร้อมกันครับ ชมไปด้วยกันนะครับอนุโมทนาร่วมกันครับสาธุสาธุสาธุ เนื้อทองได้ ไหลลงไปหรือเทลงไปในแม่พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยครับสาธุสาธุสาธุ ครับพี่ๆเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นสะพานบุญ ให้ไทยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางวัดกกด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ประมาณแค่นี้นะครับ ท้ายสุดสุดท้ายคลิปนี้ไทยก็จะขอได้ล่ำลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับท้ายสุดสุดท้ายไทยขอล่ำลา คำว่าสวัสดีมีสตางค์ใช้จะเดินทางขึ้นเหนือล่องใต้ ก็ขอให้มีแต่ความโชคดีปลอดภัยทั้งไปและกลับครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะครับสาธุสาธุสาธุครับ ครับพี่เพื่อน ท้ายสุดสุดท้ายขอลำลาไปแล้วนะครับ ไปเจอกันคลิปหน้าครับอย่าลืมมาทำบุญวัดกกนะครับแวะไปผ่านมาขอพร หลวงพ่อ หรือชมแลนด์มาร์คริมน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาเป็นทิวทัศน์ที่สวยงามกำลังปรับปริสัยทัศน์อยู่นะครับ เข้ามา ขอพรหรือเดินทางผ่านมาปทุมธานีก็อย่าลืมนะครับแวะเข้ามาทำบุญร่วมกันนะครับสาธุสาธุสาธุ